สวัสดีครับ ผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องนะครับ ในตัว Xiaomi Pad ห้า ครับ หรือว่าเขาเรียกว่า Xiaomi Mi Pad ห้า ครับผมจะเป็นตัวสีดำนะครับ หรือว่าสี grey นะครับ แรมก็คือแรมหก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ตัวนี้เป็น ROM global นะครับ แล้วก็เป็นราคาที่จำหน่ายที่ไทยก็คือ
หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
แกะกล่องให้ดูนะครับว่ามันเป็นไงบ้างนะครับ บางคลิปหรือว่าบางช่องนะครับ ก็ทำการรีวิวได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ผมเพิ่งได้มาใช้ในการใช้งานนะครับ ประมาณสักสองอาทิตย์ครับผมใช้งานดูแล้วผมจะมารีวิว แล้วก็แกะกล่องให้ดูแยกคลิปนะครับ ผมสำหรับวันนี้ผมจะทำการแกะกล่องให้ดูเลยนะครับ
แกะกล่องเลยนะครับ มาดูนะครับอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ในตัว Xiaomi Pad ห้า นะครับ ก็จะมีเดี๋ยวผมขอแกะเลยนะครับ นี่ครับ สเปคที่ผมใช้คือนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะ ก็คือ แรม หก ROM หนึ่งสองแปด นะครับ นี่ สเปคก็ตามไปเลยครับผมหน้าจอก็ refresh rate สูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ ในระบบเสียงครับจะมีลำโพงนะครับผม สี่ ตัวครับ ก็คือเป็น Dolby Atmos นะครับ แล้วก็ ซี พี ยู นะครับจะใช้ Snapdragon แปดหกศูนย์ ครับ แบตเตอรี่ แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ครับ นี่นะครับ เป็นสี Space Gray นะครับ ก็คือเป็นสี grey ครับ แต่ชื่อเรียกถูกๆมันก็จะมีชื่อเรียกของมันนะครับ นี่ผมขอส่องไฟเลยนะครับ นี่เลยครับ สีสวยมากครับ กล้องจะมีสองตัวนะครับ แล้วก็มีแฟลช แอล อี ดี อยู่ข้างหลังนะครับ นี่ น้ำหนักก็ประมาณ iPad Air สี่ ครับผม นี่ครับ อันนี้ผมติดฟิล์มไว้แล้วนะครับ มาดูอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ นี่ อุปกรณ์นะครับภายในกล่องนะครับ ก็จะประกอบด้วยนะครับ สาย ยู เอส บี นะครับ เป็นตัว ยู เอส บี Type A to Type C นะครับ แล้วก็หัวชาร์จนะครับ นี่ หัวชาร์จ หัวชาร์จประมาณรองรับสูงสุดที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ครับผม เป็น fast charge นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับผม อุปกรณ์ในกล่องก็มีอะไรบ้างครับ มีสายชาร์จกับหัวชาร์จนะครับ นี่เป็น M I U I สิบสองจุดห้า นะครับ ผมว่าขอบจอมันประมาณใกล้เคียงกับ iPad Pro ครับผม หรือว่า iPad Air สี่ ครับ นี่ครับ อันนี้ขอบจอของ iPad Pro นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ขอบจอคือใกล้เคียงกันครับ ขอบขอบจอใกล้เคียงกันนะครับผม ถ้าใครอยากแน่ใจว่าขอบจอบางไหมผมว่ามันก็บางนะครับผมในการใช้งานนะครับ หน้าจอก็ใหญ่เต็มตาดีนะครับ อันนี้ผมมาแกะกล่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรีวิวให้ดูในภายภาคหน้านะครับ หรือว่าอีกประมาณสัก สองสาม วันนี่แหละครับผม จริงๆผมใช้มานานแล้วอีกตัวหนึ่งแต่ผมเพิ่งมาเปลี่ยนสีครับ นี่ผมขอ หน้าจอ refresh rate คือโอเคมากครับ เลื่อนไหลดีนะครับผมว่า สเปคก็คุ้มดีครับกับราคาที่เราจ่ายไป ตัวนี้ใส่ซิมไม่ได้นะครับ มีแค่ Wi-Fi รองรับ Wi-Fi ห้า นะครับ ครับผม อันนี้คือตัวครับ อันนี้คือตรงเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ อยู่ตรงนี้ ปุ่ม power จะอยู่ด้านบนนะครับ ก็ใกล้เคียงกับ iPad Air หรือ iPad Pro นะครับ นี่เลย นี่ครับ เมนูก็จะประมาณนี้ครับ สามารถใช้แนวตั้งและแนวนอนได้ครับ นี่เลยครับ อันนี้คือกล้องนะครับผมนี่ครับกล้อง กล้องหน้าผมว่ามันก็ชัดดีนะครับผม นี่นี่ครับ มีแฟลช แอล อี ดี นะครับ สามารถถ่ายรูปได้นะครับ เห็นไหมครับ คือว่ากล้องไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ถือว่าใช้งานได้นะครับ โอ้ชัดดีครับกล้องครับผม อันนี้ผมจะทดลองการใช้งานสักหน่อยนะครับผม เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ปกตินะครับ Wi-Fi ห้า นี่เชื่อมต่อ ห้าจี ได้ครับ Wi-Fi ห้าจี สองจุดสี่ ก็ได้ครับผม ก็ตามนี้เลยครับ แกะกล่อง นี่ ปุ่ม power อะไรลำโพงสี่ตัวก็โอเคครับผมใช้งานมาเสียงดังฟังชัดครับ นี่เลยครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปในการแกะกล่องของผมในครั้งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ